ทำไมในมุมผมเวลาเล่นบอลการเข้าใจเกมขั้นสูง จึงเป็นเรื่องที่สำคัญเดี๋ยวให้ดู play นี้ครับ play นี้นักเตะบาร์ซ่าถูกกดดันสูงครับ การเคลื่อนที่ตอนไม่มีบอลของแต่ละตำแหน่งย่อมสำคัญ การแกะ pressing ไม่ใช่การใช้ skill ครับแต่เป็นการวิ่งแทน เป็นการวิ่งในตอนที่ไม่มีบอลจะสำคัญมากๆ ทั้งการวิ่งและการ pass แบบนี้มันมีเทคนิคอยู่นะครับข้อที่ 1 เราต้องเข้าใจหน้าที่ตัวเองก่อน อย่าง play นี้จะมีฟูลแบ็กกับ box to box ที่ช่วยกันแกะ press ครับเมื่อเวลาได้บอลควรเลือก choice ที่เพื่อนเล่นง่ายมากที่สุดนั่นจึงเป็นที่มาของคำว่าเล่นกว้างและเล่นง่ายครับ ส่วนใครที่มองหากระเป๋าเอาไว้ใส่ของเอาไปฝึกซ้อมฟุตบอลนะครับ ตัวนี้ใส่ได้ทั้งรองเท้าสตั๊ดแล้วก็ลูกฟุตบอลไปพร้อมกันได้เลย ทั้งจะสะพายหรือว่าจะถือแบกเอาก็ได้ครับ trick ข้อที่ 2 สุดท้ายก็คือการสแกนพื้นที่เสมอครับ เวลาที่เราเล่นบอลเราอย่าลืมเด็ดขาดคือการสแกนพื้นที่ว่าง จะทำให้เราเข้าใจ play แต่ละ play ได้ดียิ่งขึ้นครับ ข้อที่ 3 สุดท้ายก็คือการฝึก basic ฟุตบอลครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับ first touch หรือว่าการส่งทำแค่นี้ 3 อย่างบอกได้เลยว่าเราจะเทพกว่าเพื่อนแน่นอน เพื่อนๆท่านไหนที่คิดว่าอยากจะสนับสนุนผม รบกวนกดตะกร้าช่วยหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ